อ่า
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
ไปฝั่งลาวบ้าง
ลาวครับมาจากลาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับผมมาที่นี่ครั้งแรกมาวันที่สิบเจ็ดธันวาปีที่แล้ว แล้วก็ซื้อพุทธวจนะหมดหลายพันเติบกลับบ้าน
อืมอ่า
อ่าแล้วก็ไปศึกษา แต่ว่ามาครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครั้งแรกมาสันโดษ มาคนเดียวมาครั้งนี้เอาภรรยามาด้วยกับลูกสาว
อ๋อ อ๋อ
ลูกสาวสามารถสวดพุทธวจนะได้ประมาณ สามสี่ บทนะครับ
อืม
พูดเป็นภาษาไทยด้วยครับ
โอ้
แต่วันนี้บอกเขาสวดเขาไม่กล้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขากล้าจะให้เขานะครับ
อ่า
พระอาจารย์ครับ ขอกราบแทบเท้าพระอาจารย์ครับ ผมมาที่นี่แล้วผมก็ ซื้อพุทธวจนะไปก็มีสาธยายธรรม
อืม
แล้วก็มีเทปเออไม่ใช่วิทยุใช่ไหมครับ
อืม
แล้วผมก็กลับไปถึงบ้าน แล้วก็อ่านนะครับสาธยาย ธรรมนะไม่ใช่สวดมนต์นะครับ
อืม
สาธยายธรรมนี่ตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้าย
อืม
ทุกวันเช้าเย็น แล้วก็ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่ใคร่ควรนะครับ
อ่า
ถ้าสวดแบบใคร่ควรก็เกือบประมาณสองชั่วโมง
อืม
สวดไปก็คิดไปด้วยก็ประมาณสองชั่วโมง
อืม
แล้วผมก็ปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรม อยู่ทุกวันไม่มีวันขาด แล้วสำหรับวิทยุที่ผมซื้อไปนะผมฟังนี่หมด แบตเตอรี่นี่เป็นสิบสิบครั้งแล้วครับเปิดแล้วก็เปิดเลยฟังตลอดจนหมดแบตเตอรี่
อืม อืม อืม
แล้วก็ ผม ได้ยินอาจารย์ฟังอาจารย์เรื่อยๆสิ่งเหล่านี้นะมันตอบแทน โจทย์ ที่คำถามผมมีอยู่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่พระอาจารย์พูด ที่ วิทยุแล้วก็ สิบห้าเล่มใช่ไหมครับ
อ่า
กับ
ใช่
หนึ่งคือพระวินัยเนาะ
อ่า
กับ
หนึ่งปิฎก
ปิฎกครับ
อืม
สิบเอ็ดอะเล่มสิบเอ็ดครับ
อ่าใช่
ก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่ครับพระอาจารย์ที่จะต้องศึกษาเพราะว่าผมก็ทำงานนะครับ แต่ว่า ผมก็ทำ เท่าที่ทำ แล้วก็ทำมากที่สุดเลยนะครับวันหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
อืม
ที่ทำถ้าวันไหนผมตื่นตีสี่แสดงว่าผมนี่ตื่นสวยมากครับ
อืม
ปกติจะตื่นตีสอง แล้วก็
เดี๋ยวตื่นสวยนี่ตื่นดีหรือตื่นสาย ตื่นสายนะ
ตื่นสายครับตื่นสายครับ
โอเค อ่า
ตื่นสายครับ
โอเค
แล้วก็ ปฏิบัตินั่งสวดสาธยายธรรมแล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมสลับกันจนถึงรุ่งแล้วก็ตักบาตร
อ่าฮะ
แล้วผมก็บอกว่าบ้าก็บ้าถ้าบ้ากับพุทธวจนะผมจะบ้าตลอดไปแล้วก็กี่ภพกี่ชาติก็จะบ้าอย่างนั้นแหละแล้วก็จะบ้าให้ถึงที่สุดด้วยครับ
โอ้สาธุ
เพราะว่าผมอยากตายแบบแซ่บๆไงพระอาจารย์ ตายแบบอร่อยอร่อยที่สุดเลยครับ
อ่าฮะ
ถ้าตายแบบอร่อยที่สุดก็หมายถึง ปรินิพพานครับถ้าตายแบบอร่อยธรรมดาก็จะเป็นคณะโสดาบัน
อ่า อ่าฮะ
ไล่ขึ้นไปเนาะแซ่บหลาย
อ่าฮะ
แซ่บมากๆเนาะอร่อยมากๆหรืออร่อยที่สุดเลยครับ
แซบ อ่าแซบกลางๆก็อุทธังโสโต
โอเค
อ่า
ครับอาจารย์ ผม รู้สึกว่าจิตสะอาดสว่างสงบธาตุสันวันละมื้อตัวจะเบาตื่นก็ตื่นเช้า
อืม อ่าฮะ อืม
แล้ววันหนึ่งวันศีลที่ผมฝังพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์บอกว่าปฏิบัติกิจสงฆ์เนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าทำยังไงใช่ไหมครับ
อืม
แล้ววันหนึ่งผมก็ลองทำวันศีลนะครับสิบห้าค่ำ
อืม อืม อืม
แล้วผมก็เริ่มแต่หกโมงเย็น สาธยายธรรมแล้วก็เดินจงกรมสลับนั่งไปจนถึงสิบโมง
อืม
แล้วก็สิบโมงตอนค่ำนะครับแล้วผมก็นอนไปถึงตีสองก็ตื่น
อืม อืม
ตีสองตื่นปุ๊บก็สาธยายธรรมแล้วก็เดินจงกรมสลับนั่งจนถึงหกโมงเช้า
อืม
แล้วก็ ทำกะละส่วนตัวแล้วก็ไปสารอาหาร
นะฮะ
อย่างนั้นรู้สึกว่า ดีมากๆครับไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าภาษาไทยมีภาษาที่ดีกว่านี้ไหมครับ
เนี่ย
ดีมากๆเลยครับ
เออเลิศที่สุดแล้วอันนี้
เลิศที่สุด แล้วก็ มีวันหนึ่งที่มีพระผมจะไม่บอกว่าพระประเทศไหนนะครับ
อ่าฮะ
เขาบวชมายี่สิบกว่าปี แล้วเขาเขียนลง เฟซบุ๊ก บอกว่าถ้าคุณอยากนอน หลับและเป็นสุขคุณต้องพุทโธพุทโธพุทโธนะครับ
อืม
แล้วผมก็ ผมก็ไม่ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีไม่อะไรนะครับ
อืม
แล้วผมก็เอา บทสวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหมครับแล้วแปลเป็นภาษาลาวแล้วก็เอาลงใน
อืม
เฟซบุ๊ก ไปตอบเขาบอกว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วเขาก็ตอบมา
อ่าฮะ
เขาก็ตอบมาบอกว่านั้นไม่ใช่ เขาบอกว่าอย่างนั้นนั้นไม่ใช่ของของอ่า พระที่จะต้องเอ่อไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจนะอะไรอย่างนี้แหละ
อ่าฮะ
แล้วผมก็ ผมก็ถ่ายเอาตัวที่ อยู่ สาธยายธรรมนี่เลยแล้วก็ลงไปให้เขา
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ส่ง ตอบมาอีกว่า ผมบวชมายี่สิบกว่าปีนะผม รู้ธรรมกว่าฆราวาสแน่นอน
อือฮึ
เขาบอกว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วผมก็บอกว่า ผมก็ตอบไปว่า it's not always right
อืม
มันบ่แน่เสมอไปใช่ไหม
อ่า
มันไม่แน่มันไม่แน่เสมอไปผมบอกอย่างนั้นนะ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็เขียนตอบมา ว่าผมเชื่อแน่ว่าคุณนี้ศึกษาพุทธวจนะพันเปอร์เซ็นต์เขาว่าอย่างนั้น
อ่า
แล้วผมผมก็ไม่ตอบนะครับ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเขาก็ใส่คำไม่ค่อยจะสุภาพอะพระอาจารย์
อ๋อ
โอ้หยาบคายมากเลยเขาบอกว่าคนที่ศึกษาพุทธวจนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แหละมักชอบ ถามคนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆแล้วผมก็ส่งไปถามว่าท่านกิจวัตรของพระวันหนึ่งทำอะไรบ้าง
อ่า
เขาก็ว่าคุณก็ต้องออกตอบเองสิคุณถามเพราะว่าผมก็เลยตอบไปว่าถ้าผมตอบเองผมจะถามคุณทำไม
ฮะ อืม
โอเคแล้วจากนั้นเขาผมก็เขาก็ไหลมานะฮะไหลมาเหมือนน้ำเลยอะคำที่ไม่สุภาพอะ
อ่าฮะ
ไหลไหลไหลมาเยอะแยะเลยผมไม่อยากจะพูดทีนี้แล้วก็ผมก็อุเบกขานะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมก็อุเบกขาเฉยๆผมก็ภาวนาว่าผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะครับผมแค่บอกคำของพระตถาคตแค่นั้นเอง
อืม
ผมก็ภาวนาอยู่งั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็ส่งกลับมาบอกว่า ขอโทษนะอาตมาใส่คำหยาบเกินไป
อืม
แล้วผมก็ใส่ที่แบงเก็ตไปให้เขาบอกว่าคิดทุกคำที่พูดแต่บ่ควรพูดทุกคำที่คิดนะครับ
อืม
แค่นี้ก็จบเลยเขาไม่ตอบมาเลยครับ
อ่าฮะ อ่า
เพื่อสาธยายธรรม อิมัสมิง
อิมัส
ลุกนั่งลุกนั่ง
อิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปาทาอิทัง อุปสาติ อิมัสมิงอัสสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุสนติ
อ่า
ก่อนนอน ที่สุด
ภิกษุนั้นก็นอนโดยการตั้งจิตว่าอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย คืออภิสยาและโทมนัสจะไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้รู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนสาธุ
อ่า เจออ่าเยี่ยมเลย
จากผมกลับจากวัดนาป่าพงเดือนธันวาปีที่แล้วกลับมาถึงที่บ้านที่บ้านปกติจะมีศาลพระภูมิใช่ไหมครับ
อ่า
รื้อทิ้งหมดเลย
อ๋อ
ไม่เอาแต่ว่าแฟนผมยังบอกว่ากลัวนะกลัวเขามาทำลายกลัวเขามาฆ่าผมว่า
อ่า
ถ้าว่าศาลพระภูมิมีฤทธิ์และฆ่าลูกศิษย์หรือว่าลูกของพระพุทธเจ้าก็เชิญครับ ผมเอาเลยแล้วก็ลื้อทิ้งหมดเลยครับ ไม่มีแล้วมีแต่พุทธวจนะอย่างเดียวติด ที่บ้าน
อ่าฮะ ตอนนี้ยังอยู่รอดปลอดภัยดีเนาะ
ศึกษา ครับผม
อืม <laughs> กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลนะ อ่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะ ที่เราได้เคยทำมาจากอดีตปัจจุบันนี้นะ และเราก็กำลังฝึกตนให้ เข้าใจเรื่องกรรมแล้วก็ออกจากระบบของกรรมไปนะอืม
ครับผม